เดเพื่อนๆชาว Socialcam เฟซบุ๊กพูดลาวดีกว่านะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam เฟซบุ๊กเนาะ มื้อนี้มาเฮ็ดหยังกัน มื้อนี้มาเซ็นทรัลกันเนาะ มากับผู้ใดแหน่
โอ้ย หัวค่ะเห็นเป็นคนลงมาแห้ง
มากับ เอาขาวๆดู เออ เอา ก็สวัสดีเนาะเพื่อนๆชาว Socialcam มื้อนี้ก็พากันมาเอา
บอกว่าฉัน <laughs>
พากันมาเบิ่งเสื้อเนาะ เอาเสื้อไปเล่นบาสมา
เงียบไร เอาบอกโดนบอกเนี่ยบอกว่าฉัน
บ่ต้องกรี๊ดบ่ต้องกรี๊ดน่ารักแม่นบ่ล่ะ บ่ต้องกรี๊ดดอก
มาลูก
กะมากันหลายคนเนาะ มันไปไสแล้วบ่รู้ ก็บ่มีหยังหลาย พ้อกันอยู่เซ็นทรัลก็ทักแหน่เด้อ นะครับเนาะ
โกกันนะว่ะ
บ่มีปัญหาหยังดอก
หน่อย
กะโน่บ่มีหยังแล้วเนาะ กะฝากไลก์กันแหน่เด้อ ผู้ใดบ่ไลก์โน่ก็สิลบหมู่แล้วล่ะ โน่ไปกันดอก บ๊ายบาย บ๊ายบายดู
มัน
ป้าแตม
บ๊ายบาย ต้องอื่นมาปัดไปไม่ได้ยังไงพี่หนู
มื้อนี้มากับป้าแตมกับคนป่าเนาะ แล้วก็
โอ้ย
หมวกกันน็อก แล้วก็น้องเต่า น้องเต่าไปแต่บ่รู้กับหมวกกันน็อก ไปแล้วเด้อครับ บ๊ายบาย